เสียงเกษตรมาเลยจ้า
ตอน ป้องใหญ่ป้องยาว
ไอ้ไหนก็โฆษณาอันนี้ก็โฆษณาไม่รู้จะอันไหนมันดีไม่ดีเนาะเราก็ต้องลองเองเงี้ย ถ้าไม่เพียวมันจะลูกมันไม่ดก
เป้าหมายอยากได้กี่ตันครับ
เป้าหมายก็ไร่ละ20 ตันอุ้ย20ก็พอใจแล้วส่งแล้วก็ตรวจ CS ถึงจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่ก็10 15 14 15เนี่ย15นี้มันจะรอไปสักเมษา
อืม
ถึงจะได้ 15อ้อยต้องแก่กว่านี้7 เดือน
ทำไมถึงตัดอ้อยช่วงนี้ครับ
ก็พื้นที่มันลงได้
อ๋อ
ถ้าจะรอก็ ถ้าจะลงพื้นที่12 เดือนนี้ก็จะชื้นมีความชื้นลดลงไม่ได้
อ๋อ
เราก็เลยเลือกลงแปลงที่แห้ง แปลงนั้น5 ไร่เคยได้อยู่120 ตันก็พอใจมาก60 ไร่แต่ว่าแปลงนั้นมันยังมีความชื้นของดินอยู่
ครับ
ลดลงยังไม่ได้นะรอตามอายุของพื้นที่ลงได้อย่างเงี้ย
ปลูกอ้อยพันธุ์อะไรครับ
อ๋ออันนี้ขอนแก่น3ค่ะ ขอนแก่น3นี้ CS มันจะได้กว่า พันธุ์อื่นค่ะ
อืม
ลูกเวลาให้ลูกนี้มันจะ เลี้ยงลูกได้กว่าพันธุ์อื่นๆบางพันธุ์นะมันจะฆ่าลูกของมันเอง
อืม
ก็เหลือลำต้นมาก็ตอนเก็บเกี่ยวนะเหลือลำต้นไม่เยอะต้นเล็กๆเวลาถึงเวลาเก็บเกี่ยวมันก็จะหายไม่มี จ้ะแต่นี่มันจะมีลูกของมัน ก้อนนี้ก้อนนึงนะสังเกตมันเป็น10ก็มีนะ
โอ้
พื้นที่บางพื้นที่มันเหมาะ อย่างพื้นที่นี้ขอนแก่นเนี่ยมันจะเหมาะกับพื้นที่ลุ่ม ไม่เหมาะสำหรับพื้นที่สูง
อะฮะ
ถ้าสูงนี่อ้อยมันจะแคระเกร็น ไม่ลำมันไม่จะไม่สูง
อื
นะ
ม
รู้จักเพียวได้ยังไงครับ
เพียวเหรอ แต่ก่อนเมื่อประมาณ7 ปีที่แล้วก็ปลูกแปลงนี้แหละอันนี้ปลูกมารอบ2แล้วนะ
ครับ อา
ก็มีเห็นเพื่อนมีเพื่อนบ้านเขาใช้กันเขาเบ็ดจากเบ็ดน้ำ
ครับ อ๋อ
ก็เลย พอดีมันเป็นหนอนกอ
ครับ
ที่ใบมันจะตายยอดตาย
ครับ
ก็เลยถามเขาเขาก็แนะนำก็เลยเอามาลอง พอลองปุ๊บ มันเขียว ไอ้แปลงไอ้ร่องไหนที่มันไม่โดนมันจะเหลืองๆมันไม่เขียว
อ๋อ อา
ก็เลยอ่ะ มันดูดีนี่เวลาคนขี่รถผ่านเขาก็จะจอดมอง
ครับ
นะจอดมองเห็นเลยนะ
อืม
แล้วก็เลยเอามาใช้ทีนี้ พอสักพักนึงก็เลยหมดมันหมด
ครับ
คือเราเอาต่อจากเขาใช่ไหมทีนี้ก็เลยพอเราสั่งมันผ่านมือเขาใช่ไหม
ครับ
เราต้องผ่านเขาเขาก็กินประมาณว่ากินราคาของเราไปอีกเขาขายตามราคากล่องเนาะเฮ้ยทำไมมันแพงจัง
อืม ครับ
ก็เลยไม่ซื้อ
อืม
ก็เลยไปหาซื้อตามท้องตลาดยี่ห้ออื่นมันก็งั้นๆมันเห็นผลช้ามันแทบจะไม่เห็นผลอ่ะ
เห็น อืม
ก็เลยไป search ดูใน Google มันมีนี่ ก็เลยเนี่ยมันเลยมาลองเพียวเบ็ดผง ก็เลยนั่นแหละก็เลยได้หาซื้อเอง
ใช้เพียวตัวไหนบ้างครับ
ก็เพียวผงว่ามันสะดวกง่ายดี
อ๋อ
มันไม่ยุ่งยากอ่ะ มัน เวลาเราใส่น้ำในถังแล้วก็เอา ชงในนั้นเลยมันง่ายดี
อะฮะ
เราคำนวณถูกว่าแปลงนี้10 ไร่เราจะใช้กะว่าจะให้หมดซองแล้วมันก็หมด
ครับ
ถ้าเราเอาอย่างอื่นอย่างเพียวขวดเรากะไม่ได้ไง
อืม
คือเราต้องการว่าขวดนี้จะให้หมดมันก็ไม่หมด
ครับ
เพราะว่ามันคำนวณไม่ถูก
ต้องคำ
ใช้น้ำเหรอ ก็เราจะคนมาน่า10 ไร่นี่น่าจะ200 ลิตรนะ2 ซอง
ฉีดเพียวช่วงระยะไหนบ้างครับ
ระยะนะคือมันงอกขึ้นมาประมาณอาทิตย์ก็ฉีดมันไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันขึ้นลูกได้เยอะแล้วลูกของต้นอ้อยมันจะดกแล้วไม่เปลี่ยนไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนเราก็ต้องลงทุนใหม่รอบหน้าน่าจะเป็นรอบที่6นะก็ดูมันขึ้นถ้ามันขึ้นมันน่าจะขึ้นดีอยู่เพราะว่าดินมันยังชื้นอยู่บำรุงนะเราก็ฝังปุ๋ยเหมือนกับ ชาวบ้านก็ทำกันแหละฝังปุ๋ยใช่พอมันขึ้นมาสักพักรู้ว่ามีหญ้าเราก็ดูแลทุงถากมั่งอะไรมั่ง
ก็ทำเหมือนกัน เออ
อันนี้เวลามันขึ้นมามันจะคุมวัชพืชไปเลยไม่ทำให้ไม่มีหญ้าเยอะนี่นะพื้นที่ที่ตัดน่าจะ4 ไร่ได้
พอใจความสูงของอ้อยไหมครับ
ที่จริงมันถ้าอายุมันเยอะกว่านี้มันก็จะสูงกว่านี้นะปีหนึ่ง12 เดือนนะเก็บเกี่ยวถ้ารอถึง12
อืม อืม
เดือนมันก็จะสูงกว่านี้ไปอีกค่ะใหญ่กว่านี้ก็โอเคคิวต้นๆมันจะได้ไม่ติดคิวถ้าเรารอให้ดินถ้าให้อายุอ้อยมันเยอะกว่านี้ดินเรา แห้งกว่านี้ เราก็ส่งโรงงานล่าช้า จะติดคิวที่โรงงานเราก็เลยรีบระบายออกบางส่วนเพื่
อืม
อเราจะได้ไปแปลงใหม่ต่อ
ตอนนี้มีปัญหาหนอนกอไหมครับ
ไม่มีนะไม่มีเลยนอนกอใบเหลืองเหมือนกับแปลงข้างๆ
ครับ
ก็เลยลองหามาใช้ดูพอมาใช้มันก็ เราสังเกตจากความต่างของการใช้คือ
ครับ
ไอ้ที่ไม่โดนเพียวกับที่โดนใบมันจะแตกต่างกัน
ครับ อืม
ก็เลยว่ามันโอเคใช้ได้ก็เลยเอามาใช้เรื่อยๆ
ทำไมถึงเลือกใช้เพียวครับ
ใช้ได้ถ้าเพียวใช้ได้แต่ว่า
เออ
ถ้าให้ซื้อก็เลือกที่มันสะดวก
ยังฮะ
ก็ใช้เพียวเอ็กก็ใช้เพียวเอ็กกับเพียวผง
อืม
ก็เพียว1เพียว2แถบนี้นะก็เห็นแต่เขาใส่แต่ปุ๋ยเคมีแล้วก็ฉีดยาเผาไหม้ก็ดูดซึมอันนี้ไม่แปลงนี้นะไม่ได้ฉีดเผาไหม้เลยเนี่ยคุมหญ้าอ้อยคุมหญ้าอัตโนมัติไม่ได้ฉีดดูดซึม
ต้นทุนปุ๋ยลดลงบ้างไหมครับ
ปุ๋ยก็ลดนะ เขาให้ใส่ไร่ละถุง
ครับ
ครั้งแรกไร่ละถุงเราก็ลดเหลือสักถ้า10ไร่ก็ใส่8ถุงเนี่ย2 รอบรอบแรกก็ถ้าอ้อยขึ้นกะว่าอ้อยงอกเราก็ฝังปุ๋ยเลยรอบหนึ่ง
อ๋อ
แล้วรอบเราก็ฉีดควบคู่กัน พอถ้ามันขึ้น ลดเข้าอีกไม่ได้เราก็ใช้หว่านเอาเลย ก็จบพอใจ พอใจมาก
เห็นบอกว่าเคยใช้กับมันสำปะหลังด้วย
มันนะใช้นะเคยได้นะไร่ละ18 ตัน ได้จนเวลาเราจ้างรถอื่นไปบรรทุกเงี้ยเราอย่างเช่นเราถอนไร่หนึ่งมันนิดหน่อยเนาะ
ครับ
เราก็ไปจ้างรถอีแตนเขา บอกว่าถ้าอ้อยแปลงถ้ามันแปลงนี้น่ะเอารถคันหนึ่งมันขนไม่ได้หรอกมันต้องสอง
ฮะ ครับ
เขาไม่เชื่อเขาต้องไปดูพอไปดูอูมันหัวไอ้เราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าของมันอยู่ใต้ดินเนาะ
อืม ฮะ ครับ
พอมันถอนขึ้นมาอู้มันมีแต่หัวเลย
เหรอ
อันนี้18 ตัน
โอ้โฮ
15อย่างเงี้ยเคยได้นะ
โอ้โฮ
ถ้าเป็นมันสำปะหลัง
เหรอแล้ว
มันนะ ถ้ามันนะถ้าเราขึ้นมาสัก2 อาทิตย์นี้เรามันจะขึ้นใบเราก็ฉีดไปเลย
อืม
ฉีดถ้ามันมีวัชพืชเราก็รีบควบคุมมัน
ครับ
แล้วเราก็ฉีดต่อเนื่องกันสัก 2-3 ครั้ง
อืม
รีบต่อเนื่องกันเลยแล้วมันก็
ครับ
ถ้ามันสูงพ้นหัวเราก็ปล่อยเลย
ไร่เพื่อนบ้านเขาดูแลกันยังไงครับ
เขาลงทุนเยอะเพราะว่าเขาต้องฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าวัชพืชถึง 2-3 ครั้งถ้าฉีดพวกฉีดนี่มันไร่ละ120แล้ว ไร่ละ 120ถ้าฉีด10
นั่นน่ะสิ
ไร่มันก็ตกไป3 รอบก็ 3,000 กว่าแล้วยาอีกต้นทุนยามันก็แพง
ใช่ไง ต้นทุน
เชื่อไหมครับว่ามันจะได้ผลดีเหมือนในโฆษณาครับ
ตอนโฆษณาก็เห็นเขาโฆษณากันทั่วเนาะก็ว่าเอ๊ะ ไอ้ไหนก็โฆษณาอันนี้ก็โฆษณาไม่รู้จะอันไหนมันดีไม่ดีเนาะเราก็ต้องลองเองเนี่ยที่ใช้เพียวครั้งแรกนะมันมีหนอนกอ ตอนนั้นปลูกขึ้นใหม่ๆมันจะมีหนอนกอมันจะตาย
ปัญหาหนอนกอ อืม
ก็เลยไปหาซื้อแถวตลาดมาลองมันก็ไม่ขึ้นมันก็ ไม่ตายมันตายเหมือนเดิม
ครับ
ก็เลยไปเอาเพียวมาใช้กับเพื่อนบ้านมาใช้แต่มันไอ้ลูกมันที่อยู่ใต้ดินมันจะขึ้นมาใหม่
ครับ
ไอ้ที่หนอนกอมันก็ทิ้งไปเลยแล้วขึ้นตัวใหม่ขึ้นมา
อื ม อ๋อ
ค่ะขึ้นมาใหม่มันก็ได้เยอะกว่าเก่าเพราะว่าไอ้ตัวมันเป็นหนอนกอมันก็ทิ้งไปแล้ว
ครับ
ไอ้ตัวใหม่มันขึ้นมามันก็ไม่มี
ใช้เพียวแล้วกี่วันเห็นผลครับ
3 วันก็เห็นแล้ว ขี่รถผ่านมาดูมันเขียวๆเราก็รู้แล้ว มันเปลี่ยนแล้ว วิธีอื่นๆมันก็เปลืองต้นทุนเนาะ
ต้นทุนจะสูงขึ้น
ใช่สูงขึ้น ถ้าเราใช้ตัวนี้มันก็จบปัญหาเดียว ถ้าเราใช้อย่างอื่นมันก็กระทบกับร่างกายเราเวลาเรามามันก็สัมผัสเนาะ เราก็เลยหลบๆเราไม่อยากใช้ไม่อยากผ่านไอ้พวกเคมี
ได้ใช้ยาฆ่าแมลงบ้างไหมครับ
ไม่มีไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลย
ไม่ใช้เลย
ค่ะเขาก็ปลูกเหมือนกันแต่ว่าเขาส่วนมากเขาอ้อยเขามันจะควบคุมหญ้าไม่ได้เพราะว่าใบมัน ลูกมันไม่ดกมันก็ควบคุมหญ้าไม่ได้ ก็ทำให้มันแคะแกน
อืม
ถ้าไม่มีเพียวจะได้แบบนี้ไหมครับ
ถ้าไม่เพียวมันจะลูกมันไม่ดก มันหลงเหลงหญ้ามันก็มีอากาศขึ้นได้
อืมฮะ
อันนี้มันไม่มีอากาศหญ้าก็ขึ้นไม่ได้ก็คุ้มค่ะคุ้มมาก
<chuckles>
เคยใช้ยี่ห้ออื่นมันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะไม่ประทับใจ มันมองเห็นผล เหมือนกับไม่เห็นผลน่ะ
ครับ
มันเฉยๆก็เลยดูไม่ออกว่ามันใช้มันมีผลดีผลไม่ดียังไงก็มันดูความเขียวมันแตกต่างกับที่ไม่ใช้
อืม ชัดที่สุด ครับ
สังเกตจากใบก็จะ อันนี้จะมีลูกดกกว่า
มีลูก
มีปัญหาเรื่องหนอนกออีกไหมครับ
ไม่มี
อืม
ไอ้ที่มีก็คือทิ้งไปเลย
ครับ
ถ้าเราลงเพียวไปปุ๊บมันจะขึ้นมามันจะไม่มี
ครับ โอ้โฮ
ก็ยังแปลกใจว่าเขามีส่วนผสมของยาฆ่าแมลงหรือเปล่า
เออ
แต่ปีที่แล้วเอาไปฉีดมันอยู่แปลงนั้นมันจะงามนะ
เหรอ?
แต่เรา ตอนใช้ไม่เข้าใจว่าตัวนี้มันเป็นสารแมลง
ครับ
ก็ใช้ไปเพราะว่ามันแถมมาเนาะก็ใช้ไป
อืม
ทีนี้มันอ้าวทำไมมันงามกว่าบ้านกว่าเมืองเขาแท
เออดิ
้ ที่จริงมันเป็นมันนา ปกติมันนามันจะเตี้ยๆเนาะแต่นี่อะไรมันนานี่มันพุ่งโดเลย
อ๋อ
นี่แหละใช้นี่แหละตอนนั้นใช้ตัวนี้ไปก่อนเพราะว่าชอบตัวนี้กว่า
อ๋อ
พอใช้ไปปุ๊บมันหมดก็เลยเอา เพียวเอ็กไปใช้มันงามเหมือนกันใช้จริง
ใช่ไหมครับ?
ช่วยแนะนำเกษตรกรหน่อยครับ
เนียงจองออยคะเนียคะเนียนะมาลองเปลอเพียวมือ เจียนะ อย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว